ดูแลตัวเองนะ
ไอ้เหี้ยคน
Let's go
ตัวเองดีๆกันนะครับ
ชิบหายคนส่งว่ะ
ใครจุก
หายละ
ใครจุกได้จุกนะครับ
นะครับ
ให้โอ๊ต
เอ้ยโยเอ้ยโย
ไอ้โย what's up โบไอ้เหี้ยยกรถเลยเหรอ
เฮ้ย what's up man yeah เอ๊ะนี่ใครอ่ะ
เข็นรถยังไงครับพี่
เม็อก
โหล
เอ้ยใครบล็อกประตูกูไอ้ชิบหาย
ไอ้เหี้ยกูตกใจใครปิดประตู
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ย
เอาเลยเหรอ่ะ
ห้องมันเชื่อมกัน
ไอ้เหี้ยห้องมันเยอะจัง
มันอยู่ห้องนี้ห้องต่อไป
อันนี้ใครอะสีแดงเนี่ยอ๋อ
Yellow
โดซ้าย
เฮ้ยเบานี่นี่นี่ห้องนี้
อะไร
นี่นี่นี่
เคสเปิดได้นะ
ข้างบน
ไอ้ตู้เย็นเปิดได้เดี๋ยวกูเปิดตู้เย็น
หยิบของอย่างไร
อุ้ย Take that money My money No Give me that shit money อะไรวะ
ฮะ
อะไรวะกูยังไม่เห็นที่อะไรเลยฮัลโหล
ตัวถือลูกซองมา ระวัง
ใช่เหรอเอาดิ
โอ้ยกลัวไปหมด
โอ้
โอ้ย
โอ้แตก Someone to kill
เหี้ยอะไรสัตว์
มันจับเสียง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 
ตัวกูบ่อยเหี้ย
เฮ้ย stop จุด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 อ้าอ้า
มึงจะเอารถไปทำไม
ไปบางมันไปบางมันมันเดินไม่ได้
เลิก
ไม่ได้ก็เฮียแล้ว
เลิก
เดี๋ยวตู้
เฮ้ยเหี้ยห้องตัน
เงียบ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 
เบส
เพชร โอ้ยสังหารหมู่
ใครแจกวะ
เบสเราต้องทำ we have to do something
ไอ้เพิ่งออกมาเพิ่งออกมามันเดินกลับเดินกลับ มามามา
กลับไปแล้วกลับไปแล้วกลับไปแล้ว กลับไปแล้วกลับไปแล้ว
ดูยอดคุง ไอ้อันนี้ใคร
ไอฟิวด้วยไอฟิวไอฟิว
ไอฟิวพี่หยอดแตกไอ้ ไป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 
ไปกันข้างหน้า
มันไปไหนมันไปไหน
ซ้ายเนี่ยประตูซ้ายประตูซ้าย
ช่วยยกหายหน่อยดิ
ตังค์ยังไม่พอดิ
ไม่ห้องได้นะไอห้องทางขวามาได้นะ
ไม่พอซื้ออ่ะ มันเอาตังค์ไปซื้อของด้วย
ไปไหนกันอะ เอ้ากลับกันแล้วเหรอ
เหี้ยย้อยเลยฟิลแม่งขำคักคิกคักเลยเหี้ย
ไปไปไปห้องนี้ต่อ
ไม่พอซื้อหรอกว่าเราจริง
เออโอเคไม่มีอะไรตรงนี้ ฝั่งหนูมีปะ
มีอยู่ทุกโลก
ไอ้เหี้ยหมา โอ้ยเหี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 ้ย อุ้ยใครโดนฆ่าสังหารวะน่ะ ไอ้เพชร ใครไปห้องนั้นระวังนะเว้ยมีไอ้หมาอยู่นะเว้ยไอ้ตัวพ่นน้ำลายอะ ใครอยู่ห้องทางขวาวะพอมอนเหรอ
อือฮึกูเอง
ข้างห้องน้ำมีไอ้ตัวพ่นน้ำลายอยู่กูหนีออกมา
ไม่เป็นไร เห็นละจับได้นะ
อุ้ยเหี้ย
กระแทกกระแทกไปกระแทก
เอามึงปล่อยดิ
โดนแดกว่ะเดี๋ยวจะไปใกล้กู
เดี๋ยวไปดู ใครอะโอ๊ตเหรอ
เห็นลุงปะ
ไอ้
เห็นลุงปะ
ไอ้ลุงอยู่ทางขวาไอ้มอนโดนแดกไปแล้วโดนไอ้ตัวเหี้ยไม่รู้พ่นน้ำลายเข้าไปแล้ว
เดี๋ยว เราเหลือ3 คนเพื่อนตอนนี้
มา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 
ไปเลยก็ได้มั้ง
มันมามันมา
เจ็บใจผมเสียงดูเฮียอะไรอะ
เสียงปั่นแต่ ไอ้ลุงมายังวะ
ไอ้เหี้ยคนเสียงเข้มว่ะ
มาอยู่ข้างๆนั่นแหละ เอ้ย
อย่าเข้าไม่อย่าเข้าใกล้กู
ไปไปไปเลย
เดี๋ยวกู อยู่กับแม่งแบบ
เจ๋บอลเจ๋บอลมันโดนไอ้ตัวเมื่อกี้กัด
คนเข้มว่ะ
เข้มจัดเลยโอ้โห
ไปเลยก็ได้มั้งเพื่อน ไอ้สองคนนั้นมันเหงาวะดิ เน่เน่เน่
ไปแล้วไปแล้วระวังระวังระวังไปแล้วไปแล้ว
โอเคโอเคโอเค
หลุดแล้วหลุดแล้ว
เข็นรถเข็นจ่ายเออไปเลยจ่ายตังค์เลย เงินครับคิดเงิน
เรามาโดนหนีบนะ
ชุบป่ะ
เรามาโดนหนีบนะ
ชุบได้ชุบได้ถอยถอยได้ถอย
โดนหนีบนะ
เดี๋ยวไอ้เครื่องที่เนี่ยข้างบนอ่ะ แต่มันจะดีบหน้ามึง
เติมมา8,000วะ
เฮียอะไรวะ
มันดูดของไปอะ
โอ้กูมาแล้ว
ลาลา
<laughs> ไอตัวพ่นน้ำลายอยู่เนี่ยอยู่ฝั่งเนี้ย
อยู่ไหนอ่ะ
มา
อ้าวคุณนึกว่าไปต่อ
ตาแดงเลย ไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้แล้วส่งนี่ครั้งเดียว แต่แรก
เย้ เอา
จำนวนศพของอยู่ที่ด้านขวาบนนะเพื่อน
อ๋อ
เหงาวะ
ไอ้เหี้ยตัวพ่นน้ำลายแม่งพุ่งมาหากูอีกรอบจับมันมันเหวี่ยงยังไงวะ หรือต้องเมาส์ต้องเร็วกว่านี้วะ
มา
เหงาเว้ยเหี้ยเหงาเว้ย
อยู่กับย้อน
โอ้ยเฮียค่อย
อ๋อโอเคมันต้องเหวี่ยงอย่างนี้กูต้องปรับเมาส์แล้วกูขออนุญาตปรับเมาส์ก่อน
โอ้ย
กลับเมาส์กลับมาขึ้นมา
ใครเขาหมุนวะน่ะใครเขาหมุนนะย้อนวะน่ะไอ้เหี้ยคนเดียวพอแล้วไอ้เหี้ย
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มันเหวี่ยงยากอยู่เนี่ย
เหวี่ยงยากเหวี่ยงยากเหวี่ยงยาก
กลับเมาส์ขึ้นไป
โอ้ยเหี้ยเปิดด่านมาเจอตัวปืน
สูงสูงสูงขึ้นอีก
เอ้าเหี้ย
เห็นอะไรอ่ะเพื่อน
ข้างบนอะ
ไม่อยากไปด้วยวะ
มีอะไรบ้างข้างบนอ่ะ
เอาเรื่องขึ้นมาคนนึง
โอเคเดี๋ยวส่งต่อขึ้นไป
อ่ะส่ง
ไล่ไปไล่ไป
ย้อนไอ้เหี้ยระเบิดระเบิดใครเขาวางระเบิดมันได้ย้อนตายเลยสัตว์
ไม่ตายหรอกไม่ตายหรอกไม่อะไรมันคืออะไร
ตายไอ้เหี้ย
มันตายเนี่ย
ต้องชุบเนี่ยไอ้เหี้ย ดีนะยังไม่กดซื้อของอ่ะ
เออว่ะ
หมดแล้วนะ
หมดแล้ว
เพื่อน
เดี๋ยวมันกันคนตายกันคนตาย ข้างบนมีอะไร
มีเหี้ยบาท
2 บาท
เฮ้ยอะไร
แม่มึงไงเหี้ย ไอ้ยอดตายมึงเห็นไหมได้ไอ้หมอนไอ้เหี้ย
ใช่เหรอ
มีเนี่ยเพื่อนเนี่ย
เอาชิบหายแล้ว
นี่มีนี่
ใครขโยนของทิ้งไว้เหี้ยวะ
นี่มี
นี่เลือด
ข้างบนมี
เลือดยอด50เลือดคูณ5
ลุกไม่ได้ด้วยเหี้ย
แล้วนี่ของใคร
โอ๊ตหยิบมา
โอเควางไอ้ยอดอ่ะ วางไป
เอายอดไปกด
อารมณ์
ไม่ตายอะไรอะหมอนไอ้เหี้ยกลายเป็นหัวไอ้สัส
ดูด้วย
อ้าวมันตื่นแล้ว
เหี้ย
กูเห็นไอ้ยอดเป็นหัวเพื่อนไม่ตาย1 2 3 4 5ไอ้เพชรหาย
เอ้าไอ้เพชรหาย อ๋อใครอยู่กูดูว่าตาย
กินหนมอยู่กินหนมอยู่
ไอ้หมอนป่าวะเป็นใครวะ
กูเองอ่ะ
กูเองแหละวะ
ไม่รู้
ไม่ระเบิดไม้อะนะกูวางเอง
อ้าวเจอแล้วเจอตัว
สองจุดนะสองจุดนะเพื่อนสองจุดถึงจะออกได้
รถอะรถอะรถอะ
ชุดอย่างนี้เหรอ
อะไรคือสองจุด
เฮ้ยฮัลโหล
เฮ้ยหลบพี่ฟิว
เรื่อยเรื่อย
เรื่อยลงโดนน้ำไม่ลงโดนน้ำไม่
โอ้
ดิน
เฮ้ย
เท่าไหร่
เอาเลือดไปใส่บอล
เฮ้ยตัวใครหยิบ ตัวสีแดงใครวะ
เฮ้ยใครยกอ่ะ
สีเหลืองไอ้เหี้ยเอ้ยสีแดงสีเหลืองนี่
ยกใครยก
ไอ้เหี้ยเบสเหรอ
เอาตัวออกดิ
เอากบปะเอากบปะกบกบกบ
อย่าอย่ามึงจะไปฟันมอน ไม่เห็น
เอาแม่ผม
จะพังเลยไอ้เหี้ยไม่ถึงวัน
แต่รถไม่มีควยอะไรน่ะหีมาเติมเร็ว
เอ้ย
เฮ้ยมันอะไร
เอ้ยเบสเบสไอ้เหี้ย
กูปล่อยแล้ว
เป็ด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 
เอามัน
ปล่อยปล่อย
กูปล่อยแล้วไม่มีใครจับเลย
เออรู้แล้วเป็ดรู้แล้วรู้แล้วเป็ด
เฮ้ยอย่าเพิ่งเอาตุ๊กตาก่อน
อย่าจับมันนะเป็ดไอ้อะงานมาเลยนะ
อ่ะ
รถเท่าไหร่แล้ว
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวทำอะไร
เฮ้ยโอ๊ต
ไม่รู้
เห็นนะ2,400อ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
ใครทำแตก
รถมันติดควย
ทำแตก
ข้างหน้าไปวะ
เราติดควยเหรอ
ข้างหน้ามีของไหม นี่อะไรอ่ะเฮ้ยจูรี่ I'm flex โอ้ยเอ้า I'm flex motherfucker
คลิกซ้ายคลิกขวามันหมุนได้ไอ้
ถ้ามอนมาเราติดเลยนะ เข้าไม่ได้เลยดิ
เดี๋ยวกูดันออกกูดันออก
เฮ้ยไอ้เหี้ยมีตัวหน้าคน ไม่ อย่ามายุ่งกู อ่ะกูโดนการช่วยด้วยตะวัน
หนี หนี
โอ้กูแตก กูไม่มี stamina แล้วว่ะไอ้เหี้ย
รอ แม่ได้ยินไหมแม่ได้ยินเปล่า
เบสแตกเบส
แม่ได้ยินหรือเปล่าอ๋อโอเค
รถถ้ารถถึง 9,000 ก็
10,000
แม่ได้ยินไหมโอเค
เออ
เก็บไว้ก่อนก็ได้นะ
มาแล้ว
เอาไว้
ยกประตูไงวะเพื่อนเออมากเลย เยอะไป
ขายไป
เดี๋ยวเพิ่งขายก็ได้เอาไปใส่เฉย
เอาไปใส่เลย
มันขาย auto ถ้ามันถึงมันขาย auto เนี่ยชุบไปเบสมาก่อนมา ง่ายสุด
ขายตรงไหนวะไอ้เนี่ย
นี่นี่นี่
ปล่อยกู
เหวี่ยงน่ากลัวมากเลย โอ้ยเชี่ย
ใครไปตะโกนไกลๆวะ
หัวเบสมาเนี่ย
อ๋อ
เอามาแล้วมาแล้วส่งแล้วยัดวิ่งเลยวิ่งเลยมึงต้องวิ่งแล้วมันต้องวิ่งแล้ว
โอเค
ระวังของแตกนะ
I have return ไอ้เหี้ย
เฮ้ยหัว
ใครช่วยมึงไม่ได้
หัวหัวหัว
ไอ้เหี้ยหัว
ขึ้นรถเลยกูขึ้นรถเลยกู
มันเข้ามาไม่ได้ใช่ไหม
เข้าได้เข้าได้เข้าได้
ไอ้ควาย
ไอ้เพชรไอ้เพชร มันเลียไหมวะเลีย
ช่วยด้วย
นี่ใครอ่ะ
ไอ้เพชรต้องแดก แล้วเป็นใครอะรวยอะ
ไอ้เหี้ย แม่งมองแม่งแคมรถไอ้เหี้ยแม่งแคมรถไอ้สัตว์
โอ้แล้วมันดูมันทำหน้าดิ
มัน
เงียบก่อนเงียบก่อนมันดีเทคเสียงนะ
เสียงใครจุ๊บจุ๊บจุ๊บไอ้เหี้ย ฮัลโหล
โอ้เหี้ยเลยเลยสัส
โอ้แล้วอยู่ฝั่งไหนวะนายฝั่งนู้นเลย
ไกล
โคตรไกล
อยู่อ่ะไกลเลยอ่ะก็ทางที่กูเดินเจอมันเลยอ่ะ ไปยังอ่ะไปแล้วปะ
กำลัง
ชิบหาย โอ๊ต โอ๊ตอยู่ปะวะ
ว่า
ไปกูดาวรถต่อดูหลังให้หน่อยนะ
เสียงแล้วได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงแล้ว
ไปไปไป
มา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 
ไอ้สัตว์เอ้ยเหยียบแค่ ไปแล้ววะ
มีตัวไอหัวไอหัว
หัวสองตัว
ตัวเดียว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 
ตัวเดียวตัวเดียว
ใครสิวะ
ไอ้เหี้ย โอ๊ตเหมือนเดิมดูหลังให้กูหน่อย
เอาหัวเพชรใส่เข้าไปด้วย
ตายว่าตาย
แป๊บนึงเอาเพชรไป
ที่อะไรอีกล่ะ
ไปทางไหนต่อวะ
ไม่รู้เหมือนกันนะ
เหรอเพื่อน
กดแถซ้าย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 
เอาไปด้วย
อ้าวสวัสดี
เฮ้ยไอ้หวยเพชรตกหวยเพชรตก
ไหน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 เดี๋ยวหยิบไปให้หยิบไป
โอเคโอเค
ห้องไหนวะ
ขวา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 
อุ้ยเหี้ย
ห้องขวาห้องขวา กูนึกว่าแตกอะไรอะเงียบจัดเลย
โอ้แม่งแคมป์อ่ะ
ยัง แชมป์
อืมได้นี่
โอเค yeah
สนุกสนุกความสนุกตรงนี้แหละมึง
ไอ้เจ็ดแม่
กูไอ้ย้อน ไอ้ย้อนสงสัยจัดเห็นต่อหน้าต่อตา
โอ้ยเฮียไม่ทัน
เอาเฮ้ย เฮ้ยมันแตกว่ะมอน3,000
โอ้โห
ไม่ทันเลยดิ
เฮีย
หมดแล้วครบแล้ว
กลับมาแล้วอ่ะพี่ชาย
โอ้ยกลับแล้ว
ครับ ไปครับเลตโกครับ ตามแมป
ออกดีออก
ทางเดิมทางเดิมทางเดิม
ไอ้สัตว์แล้ว
เป็นไงบ้าง
ทางเดิม
ก็ไปบอกกูว่ามันเข้ารถได้พี่อ่ะไม่ได้เหรอพี่
ให้เรียนรู้ไอ้เพื่อน
กูเห็นแม่งลอยกูรู้เลยไอ้เกมเหี้ยเนี่ยมันเข้าได้อยู่แล้วแหละกูมุดก่อนเลย
แล้วมึงตายอะล็อกแรกจัด
เดี๋ยวมันพูดว่ากูเข้ารถไล่สัตว์กูนึก
ประตูมันเปิด
ว่าในรถปลอดภัย กูเลยลองเข้าไป
ไม่
มาแล้วกลับมาแล้วกลับมาแล้ว
โอเค
ทุกคนรับปลอดภัยดีครับ
ปลอดภัยครับปลอดภัย
ไอ้เหี้ยกู
กู
เดี๋ยวกูให้เดี๋ยวกูให้
ทำไงให้อะ
จุกดหลังโอ้ยเจี๊ยไอ้คนเป็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเหี้ยอะไร
ไอ้เหี้ยใครเป็นคนเป็นคนเหี้ยเลยสัส
กูกำลังให้เลือดไอ้เพชรอยู่เลยเจี๊ย มันกดหลังคอไว้มันที่หลังคอมันจะมีแบตอยู่อะกดให้เพื่อนได้
หลังคอมีแบตแท้โอเค
ไหนวะ
แต่ในนี้
ไอ้ขอนไอ้เหี้ย โอ้ย10,000
โอเคโอ้ย เอาไปห้าเอาไปห้าเอาไปคนละห้า
เวล3
ตีบูมาเดมี่
วิด่านนี้
ไอเหลืองไอเหลือง
กูเหลืองกูเหลือง
กูให้หนึ่งกูให้หนึ่ง
หนึ่งจึกไปหนึ่งจึก
โอ้
หนึ่งจึกหนึ่งจึก
โอ้มันกดให้ไงวะ
เสียว
หลังคออ่ะมันกดหลังคอไอ้อะ
นี่ด่านคุกเหรอ
ด่านคนคุกว่ะ
อาทีไฟที่หลังคอ
เฮ้ยเอซึคาลิเบอร์
เฮ้ยได้ที่อย่างวะเนี่ย
อะไร
เอ้ย
จะใส่เลยไปใส่เลย
หมื่นหมื่นเฮ้ย
เออ
มีเรื่องอะไรกัน
เฮ้ยดาบ
แล้วเพชรมีเท่าไหร่เพชรมีเท่าไหร่
7M เพื่อน7 5เอาไปหนึ่งเอาไปหนึ่งอ่ะ
ไม่ได้เดี๋ยวมาให้ทีละ10ไปสัตว์
แค่10
พี่อะไร โอเคเอาไป
กูเข็นรถให้เพื่อนเต็มที่เลย
เฮ้ยกล่องสวย
รู้เปล่ารู้เปล่าคนคุณ
9,000 9,000
เฮ้ยช่วยยกหน่อยอ้าอย่าล้มอย่าล้ม
ไอ้เหี้ยรถชนรถชนไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอ้ยอันนี้อะไรอ่ะไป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 
โอ้ปลีเฮ้ย
บัส2,000ด้วย
มามามา เริ่มแรงเริ่มใจเหรอวะ
ใครจะประตูฟังอีกแล้ววะ เดี๋ยวกูเห็นไม่ไปหมุนประตูอีกเนี่ย ทางไหนวะทางไหนวะ
วางวางวาง
ซ้าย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 
โอเคโอเคโอเคสี่คนไหนยกไอ้
ค่อยๆค่อยๆ
นี่นี่
อย่าเพิ่งเอารถมาอย่าเพิ่งเอารถมา
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเอาออกมาก่อนเอาออกมาก่อน
เอารถออกมาเอารถออกมา
เราเอาไอ้นี่ยกออกไปขายกันไป
เอ้ย พลิกดิ
เอาไว้ข้างข้างข้าง
เอาไว้ข้างเอาไว้ข้างก่อนมันครบแล้วปะ
มันครบแล้วมันครบแล้วมันครบแล้ว
ยังขาดอีก1,000 ขาด1,000
ครบแล้วถ้า
ครบแล้วถ้าใส่ครบเลย
เอาไว้
เดี๋ยวไปหาของใส่เพิ่มก่อนไป
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรวะ
แล้วอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามันอย่ามองหน้ามัน
โอเค
แต่กูอยากเห็นนะ
โอเค
ไปแล้ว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 
กูยังไม่เห็นตัวมันเลยตัวมันอยู่ไหนวะไอ้เมื่อกี้
ตัวนี้ไม่มีตัว
อยู่ข้างหน้ากูอยู่ข้างหน้ากู อยู่ขวาอยู่ขวา
ไม่สนรู้ไปเกี่ยวเหี้ยแล้ว
ไหนอะ
ยังไม่เห็นมึงด้วยซ้ำเลย
ไปแล้ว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 
แก้ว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 
อุ้ย
แล้วทำไมประตูนี้เปิด
โอ้ย
ย้อนระเบิดย้อนระเบิด
ระเบิดนี้นี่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 
โอ้ยเด็ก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 ไอ้เหี้ย
โอเคโอเคโอเค
ระเบิดระเบิดระวัง
เบสไปเบสไป
เฮ้ยมันยังอยู่เลยไอ้เหี้ย
อยู่ไหนอะ
มันอยู่ข้างหลังกูเนี่ยหันหลังไปเจอเลย
เราหันหลังนี่เราหันหลังเราหลังเดินเข้าไป เดินไป
ไอ้สัตว์ <laughs> ขับอีกแล้วแม่งขับอีกแล้ว ขับควย วะ
ยังแม่งดุอ่ะเด็ก
เบสไอ้เหี้ยหายไป1,700เลยไอ้เหี้ย
ลุยกูใส่รถดีกว่าไอ้เหี้ยกูไม่รู้ว่ารถมาแล้วชิบหาย อันนี้อะไร
ระวังระวังระวังกูยังสูงเลยสมุดสมุดกูหนังโป๊ไอ้เหี้ย
ของสองอันเพื่อน
เจอกันเจอกันช่วยยกหน่อยช่วยยกหน่อย
ไอ้ตัวอะไรอะใส่เท้าใหญ่ๆอะตัวอะไรอะ
เพชรระวัง
ไอ้เท้าใหญ่เลเซอร์ปะ
น่าจะเลเซอร์มั้งมันอยู่ในห้องเนี้ยอยู่ในห้อง
พวกมึงเลย
เฮ้ยมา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 
เหี้ยเซ็ตกูขอโทษวะ
ระวังมันยันนะระวังมันยันนะ มันเตะได้นะเตะ70นะเว้ยเหี้ย
ตัวอะไรวะ ตัวอะไร
เลเซอร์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  เลเซอร์เดินไปห้องนู้นนะ
เฮ้ยเหี้ยเด็กมาอีกแล้วไอ้สัตว์
ไอเด็กมาไอเด็กมาเด็กมา
หันหน้าออกพอหันหน้าไอ้เหี้ยมันมีสองตัวเด็กสองตัว
ได้ไงวะ
นั่นดิเฮ้ยแจกกันเนี่ยแจกกันแจกกัน
ไปยังวะไปแล้ว
มันเดินตามเสียงนะระวังนะดีเทคเสียงนะ
อุ้ยเหี้ย600หายไปที่ตา
โอ้ยเหี้ย อ้าว
เอาไปใส่กล่องเลย
อะไรวะกูโคตรสวยเลยอะมาเจอไม่
ก็ไอ้มอนบอกให้กูอย่าเดินกูไม่เดินกูยืนเฉย
ไม่ตอนแรกมันมีไอตัวเดินไอนี่อยู่เลเซอร์
โอ้ยสถานการณ์
แดกกูแล้ว
ไอ้เหี้ยอย่างจุกอะ
ไอเด็กมันมองมันหากูไม่หยุดเลยวะ
รถอยู่ไหนวะ
เฮ้ย ยามันหมดกูไม่หยุดเลย
เสียงอะดิ
กูปั่นมาเล่น
อุ้ยเด็กไอ้เหี้ย
ไอ้หลอดไปไอ้ ไอ้หลอดอยู่ไหนเอา มึงควงหัวไอ้หลอดทำไมไอ้ยอด
หลอดแตกเหรอ
ในหัวหรือยัง
เด็กเยอะวะเด็กมันไม่เลิกเลยอ่ะมันไปแล้วตัวนั้นไปแล้ว
โอเค
มึงควงหัวไอ้หลอดทำไม
ไอ้เหี้ยไอ้สัส เอาไปดูสถานการณ์เฮ้ยหัวกบปิ้น โอ้ทำเงินดีไหมไอ้เพชร
เลเซอร์เลเซอร์
มาอีกแล้วตรงนี้เอาอีกแล้ว
ต้องการแรงการยกของนี้เว้ย
ไปต่อผู้คุยจริง
อันนี้ไปยังไงเหรอ ไป
มันไปซ้ายมันไปซ้ายมันไปซ้าย
รถนี่อะไรอ่ะอันเนี้ย
ไหนไหนไหนมันล็อกก็ดิเพื่อน เลเซอร์อยู่ซ้ายนะ ไอ้เหี้ยวะ เลเซอร์เลเซอร์มาเลเซอร์มาไอ้เหี้ยเด็กด้วย คุยเฮ้ยทำไมเด็กมันเยอะจังวะ
ไอ้เหี้ยมีคนโดนนวด เรียบร้อย กูอยากบอกว่าแต่กูบอกไม่ได้ไอ้เหี้ย กูเห็นไอ้เด็กเล่นเลเซอร์พร้อมกันเลย
ไอเด็กมันป่วนกูจังวะ
อู้ กูโดนเด็กตามตลอดอ่ะก่อนหน้าเนี้ยไอ้เหี้ย
โคตรเหี้ยเลย คือยี่บ่าว
นี่แล้วปะ
โดนอะไรอ่ะเด็กเหรอ
โดนเด็กมั้ง
เด็กมันทำอะไรมันฆ่าวะหรือว่ามันแค่แบบสตันเรา
ฆ่าถ้าเรามองมันจะดึงเราให้มองหน้ามันเนี่ย แล้วมันก็จะฆ่า ว่าของ
<laughs> ไอ้ย้อนเจอมึงแล้ว อุ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ
ตัวระเบิดมันระเบิดใส่รถเลยเฮีย
ชิบหายมอนมึงระเบิดไอ้นี่
ไอ้กระโหลกระเบิดอะเห็นว่าไอ้ตรงที่มันนัวๆไก่เพชรอะ
ระวัง
เปิดรถเรา
อุ้ย
เล่นเลย
ไม่โดนเพื่อนไม่โดน
ไม่โดน
ไปส่งของปะ
ไปส่งของเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ยของเราของกูโดนไอ้เด็กแล้วไอ้เหี้ยหันแล้วกูหันมา ปุ๊บไอ้เหี้ยตัวเลเซอร์ไม่ยืนข้างหลังไอ้สัตว์โอ้โห
ไอ้เหี้ย มันเหวี่ยงหัวกูไม่หยุดมึงไม่เอาไปส่งอะไรไอ้เหี้ย
อยู่ข้างกูว่าแล้วไอ้เหี้ย
อยู่หัวอยู่
เหี้ย
ไอ้เหี้ย
เป็นหัวมึงอยู่ข้างในยังไง
หัวแม่งแบบว่า
โอ้นั่นน่ะอยู่ข้างในอยู่ข้างในอยู่ข้างล่างสุดเลย
เออ
โอเค
ไอ้เหี้ยแบบใช่เหรอ
กูเห็นของที่มันเป็น
ไอ้เบสอะ
ไอ้เบสตาย
เบตตายอยู่ในนี้
เออแล้วก็ตายน่าจะโดนเลเซอร์มั้ง
ตายทำเหี้ยเหรอเบส
โอ้โห ตายทำพี่อะไร โอ้โหก็ไอเลเซอร์ไงไอ้ส้นตีนเลย
แล้วมันดึงถอยทำไมวะน่ะ
โอเค
รถเสียบพอรถเสียบ
มา
สวย
โอ้ฟูจัดอะได้สี่พันห้า
ไปซัดมันดีอะ
ไอ้เหี้ยไอ้โอ้
ไปซัดมันดีอะ ตายทำเหี้ยอะไร
อยู่ในรถอ่ะอยู่ในรถ
โอเค
แม่ต้องวางตรงขอบนะเฮีย
ตายทำพี่อะไรก็ไอ้เหี้ยบอลบอกปุ๊บแม่งไอ้เหี้ยตัวต้นตีแม่งเดินมายืนข้างหลังกูเลยอะไอ้เหี้ย พูดเสร็จกูตายทันทีเลยอะ
เออไม่เป็นไรอ่ะ
ต้องไปไหนต่อเว้ย
ไปอีกจุดหนึ่ง
ไปจุดต่อไปเพื่อน
กูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจออะไรอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
อยู่ไหน
เดี๋ยวนำไปเดี๋ยวนำไปให้
ไปทางซ้ายปะ
หาของเพิ่มไปนะน่าจะ20,000เหมือนกัน
ซ้ายซ้ายซ้าย
หาของเพิ่มด้วยก็ดีนะ
เลเซอร์มันยิงทะลุกำแพงเดี๋ยวเมื่อกี้
ได้ได้ นี่
เด็ก
ในตู้มี
อุ้ย
เด็กมันเยอะมาก
นี่อย่าทำตาเลิกลากใส่ดิ ไม่เอา
เด็กมันอยู่ในตู้เลย
เด็ก มันไม่มี damage เลยเพื่อนส่วนระเบิด
นี่เนี่ยเบสมาช่วยยกอันนี้ด้วย นี่
เออ
เอาเหรอ
20,000แล้วเนี่ย
โอ้ยอ่ะ ช่วยดิช่วยดิ
นี่ประตูนี้ประตูนี้
ไม่ใช่กูได้
ประตูนี้เลย
มีเสียงวู้วู้วู้ด้วยนะ
เออ แม่งบูบูเลยเดี๋ยว
เปิดประตูดิ โอ้ย
เปิดตัว
โอ้ยเด็ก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 
เด็กเหี้ย โอ้ยเขาบอกเด็กเหรอเพื่อน
เฮ้ยอย่ามอง
ยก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 
เอาเห็นละกูเห็นละกูเห็นละ
โอเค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 
กูไม่เห็นเพื่อน
ยก
อยู่ตรงกลางนี่ไงเพชร
20,000 โอเคโอเคเลย
โอ้ยเห็นมา
สวย สวยสวย
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง
เห็นแล้วเห็นแล้วข่าวสามเผา
สองเผา
ข่าวสามเผา
เท่าไหร่วะเนี่ยก็เป็น20,000แล้วว่ะเฮ้ย 40,000 แล้วเนี่ย
40,000แล้วมั้งเนี่ย
40,000เลย
นั้นดินั้นดิ
พอแล้วปะ เดี๋ยวจะเอาต่อ
พอแล้ว
นั้นดิ
หรือจะเอาเลย
พอแล้ว
เอาต่ออีกสักหน่อยว่าหรือยังไง
โอเค
พอแล้วพอ
ไปไปเลยไปเลยไปเลย
ไปเลยไปด่านต่อไปด้วยด่านต่อ
ไปเลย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 
อย่าลืม
ไปเลย
ไปด้วย
ขากลับนะ
เหี้ยกลับบ้านไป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 
ไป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 เร็ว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 
มันต้องวิ่งด้วยเหรอ
โอ้ยเด็ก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 
ไปต้อง ไปต้องไปต้อง
เฮ้ยเด็ก
อ้าว
โอ้โดนแดกไอ้
ไม่โดนทำไมตายอ่ะโดนที่อะไรวะ
ไปมองหน้ามันนานเกิน
ไอ้เหี้ยเด็กไอ้สัตว์เด็กเกิดตรงกูอีกแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ยกูโดน
โดนคนเลย
เบสดี เบสข้างหน้าเบสเหี้ย
ไอ้ยุทธไอ้สัตว์
ข้างหน้าเลเซอร์ข้างหน้าเลเซอร์ข้างในมีเลเซอร์ไอ้เหี้ย
โอ้ ยภารกิจอีกที
มีเลเซอร์เลเซอร์
มาแล้ว
เอาไป ลองไป
โอ้ยกูขอโทษนะ
ใครสีเหลืองตรงนี้วะเนี่ยไอ้เหี้ยโดนนั่นน่ะ
อุ้ย มันล้มมันล้ม
โอ้ยเหี้ย ไอ้ยอด
ฮะ
กูเกือบตายเหี้ย
พี่เบา
กูเกือบตายสัตว์ ปิดประตูปิดประตู
กลับ
มึงหิ้วกูมาเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูวิ่งฝ่า ไอ้เหี้ยกูวิ่งฝ่ามาเลยอะ จังหวะไอ้เหี้ยตัวไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยไอ้เหี้ยตัวกระโหลกไม่โดนเด้งเข้ามาข้างมาหากูไอ้ย้อนไอ้เหี้ยอย่างเหี้ยเลย กูแบบโอ้โห
ดีนะไม่ตายอะเมื่อกี้
กูเลือดเหลือหนึ่งอะโอ๊ตเมื่อกี้
พี่อย่างรวยพี่
เอาเลยครับ
แล้วไอ้เด็กเมื่อกี้มัน กูหันไปดูมันแป๊บเดียวเองอะกูตายเลยเลือดน้อยอะหรืออะไร
ขอตามิน่าครับ